สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม โอเคครับวันนี้อยู่กับตัวละครใหม่นะครับ ใน collabo Fire Force นะครับ อ่า อ่ามารีวิวเจ้าอย่างตัวพระเอกชินระนะครับชินระ ชินระเป็นอ่า สายพลังธาตุไฟนะครับผม ก็ มาดูมีค่าตีกายก็ค่าเดิมก็ห้า ห้าแสนสี่นะก็ ก็ถือว่าสูงแต่ตัวนี้ไม่มี skill damage นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคก็ค่าในชีวิตก็สูงมากเลยครับห้าล้านเจ็ดนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าค่า hyper เลือดก็น่าจะเยอะกว่านะจาก ที่ผมไปดูมาโอเคเคลื่อนที่ก็เร็วมากเลยนะครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ระยะโจมตีแปดสิบนะครับก็เป็นตัวชนใกล้นะ โอเคก็อัตราการใช้ก็ยี่สิบห้าเองนะครับผม ฐานทักษะแล้วก็แม่นยำอีกยี่สิบโอ้โหตัวนี้ใช้แร่เยอะมากครับ สองพัน นะ ก็นัดเจ้าหนังสือก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โอเค ตัวนี้จะให้อารมณ์เหมือน เจ้าเอเลนเสดิร์ดนะครับหรือเจ้าเอเลน ก็ skill ซะส่วนมากผมคิดว่ามัน น่าจะเป็นเน้น skill ป่วนแต่มี skill หนึ่งที่เพิ่มมา mobility ในการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมนะผมคิดว่าก็อาจจะทำให้การเล่นใน พี วี พี ง่ายขึ้นอีกนะครับผมเพราะ การ buff ของเขามัน buff ทั้งเคลื่อนที่แล้วก็หลบหลีกแล้วก็หลบทักษะนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค skill สองของพี่แกก็เป็นเหมือนอ่า skill ข้ามเหมือนเอเลนเลยนะครับแต่ มันก็เหมือนกันแต่ไม่มี damage นะใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนไม่มี damage ก็ skill hyper ก็เป็นเครื่องสุดท้ายนะสำหรับ hyper อันนี้จะมารีวิวเป็นร่าง ultra กันนะครับผมโอเคเกียร์ผมใส่แค่ พลังชีวิตผมใส่แค่จุดเดียวนะ ก็ ชิ้นเดียวก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มมาสิบแปดล้านผมก็คิดว่าน่าจะเยอะมากเลยนะครับตัวนี้ปั้นค่าเลือดร้อยล้านได้สบายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ เป็น <laughs> บ้าเลือด <laughs> จะว่าอย่างนั้นโอเคบ้าพลังชีวิตกันนะ โอเคมารีวิวกันที่ stat หลักก็ก็ การ buff แล้วก็การข้ามของ เจ้าชินระมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค โอเค ไอดีนี้ผมเปิดได้ธาตุไฟซะส่วนมากนะแล้วสื่อผมก็ได้มาแล้วผมก็ไม่ขี้ริวอยู่แล้วไงสำหรับตัวชน ตัวชนสายพลังธาตุไฟนะครับ โอเค มา เดี๋ยวผมจะปล่อยเจ้าชินระออกไปนะครับโอเคโอเคพี่แก buff skill นะป้อมอืม แอนิเมชันพี่แกออกช้าๆนิดนึงนะครับ ใช่ใช่ออกช้าๆนิดนึง อืมโอ้ข้ามเยอะมากเลย ประมาณสักร้อยจุดได้หรือเปล่านะผมคิดว่านะน่าจะสักร้อยจุดได้ อืม เปี้ยง โอเคพลาด โอเคปั๊บแล้ว โอ้โหตายสองตัว แม่เจ้า โอเคเดี๋ยวผมปล่อยออกมาใหม่นะ โอเค buff skill หนึ่ง วิ่งอืมเดี๋ยวก็จะรวดพนุม โอเค ยืนตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีแล้วก็อืมไม่ข้ามโดน stun ขัดก่อน โอเค โอเคบอสเปี้ยงมา เข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีโอ้ไม่ buff อืมข้ามมาเยอะประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบเลยมั้ง ประมาณนั้นเลยนะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะ โอ้เฮ้ยประมาณเฮ้ยมันก็ไม่ไกลมากนี่หว่าก็ประมาณ เกือบร้อยจุดประมาณเกือบร้อยร้อยกว่าจุดนะสำหรับ ตัวป่วนผมคิดว่าเป็นตัวป่วนสายแท้งนะครับยืนยืนนานแบบโคตรพ่อโคตรแม่นะ <laughs> โอเค ผมคิดว่าการไปเล่นพีก็น่าจะเห็นผลเยอะกว่านะโอเคไปลอง พี พี กันดีกว่า โอเครหัสนี้ผม ยังยืน ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ โอเค เจ้าชิระอาจจะมาป่วนให้สักเล็กน้อยนะ <laughs> ก็เจ้าชิระกับเอเลนสเดิร์ดก็ต่างกันที่แค่ธาตุนะครับ ผมคิดว่าแนวทางการเล่นก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่เอเลนสเดิร์ดเขามี damage นะมี damage ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน นะผมจำไม่ค่อยได้ โอเคแบบพี่แกก็ buff ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นมากๆด้วย ก็ทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆโอเคทีมนี้มีนัดเสือแล้วก็มีอ่าอลิจิกินะ มามามา โอเคไปคิริวลูกพ่อ คิริวก็โดน nerf จาก buff หน้าป้อมก็ buff ห่างป้อมไปซะมากแล้ว โอเค buff ไป ชินระชินระ เปี้ยงโอ้โหพี่แกเขาข้ามมาห้าสิบกว่าจุดนะมานั้นได้โอ้ทางเขามีเอเลนเสเดิร์ดซะด้วย โอเคมาเลยเอเลนเสเดิร์ดไททัน ก็อัตราก็ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ต่างกันสำหรับเอเลนนะ <laughs> การข้ามของอ่าการข้ามของเจ้าชินระนะ <laughs> ก็คงจะประมาณเดียวกันนั่นแหละครับถ้า ผมคิดว่าในเดือนนี้มันก็น่าจะแอบโกงๆสักนิดนึงนะครับสำหรับ จี เอ็ม จี เอ็ม ก็น่าจะแอบ buff มาใส่นะ <laughs> ก็คงจะเฉพาะเดือนนั้นๆแหละครับก็ buff เดือนนี้ก็มีเพิ่มพลังชีวิตอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดแร่ โอเค ก็ดีครับก็ดี ก็ อืม ก็เหลือเจ็ดร้อยสำหรับมาได้ประจำเดือนอ่าผมคิดว่า ไอ ดี นี้ผมน่าจะเปิดด้วยตั๋วไปแล้วนะครับโอเคก็ใช่แล้ว น่าจะหมดแล้วผมอ่าสำหรับ ruby ผมคิดว่าน่าจะเก็บไปเปิดอ่าเกียร์คริสต์มาสนะครับ เกียร์คริสต์มาสอ่าสำหรับเกียร์ที่ผมคิดว่ามัน ใส่ได้กับทุกทุกสายเลยนะครับยกเว้นสายไหวพริบกันนะครับไหวพริบผมให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่ที่จะใส่ได้นะเพราะใส่ได้แค่ประมาณสองชิ้นนะครับอีกหนึ่งชิ้นผมคิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะ เพราะมันมีค่าตีไกล แต่แต่ถ้าถ้าจะเป็นมันก็ใส่ได้นะครับโอเค สำหรับวันนี้สวัสดี